พูลวิลล่าซิตี้ยินดีต้อนรับ หากท่านที่กำลังมองหาบ้านพูลวิลล่าหรือที่พักสำหรับพักผ่อน ปาร์ตี้ ทำกิจกรรม เลี้ยงสังสรรค์ ทางเรายินดีให้คำปรึกษา และยินดีให้การบริการค่ะ พูลวิลล่าซิตี้มีทั้งองค์กรชั้นนำบริษัทของประเทศไทยและบุคคลทั่วไป ที่ให้เราได้บริการไม่ต่ำกว่า 15,000 ท่าน โดยทางเราจะมีทีมงานคอยดูแลให้การบริการจัดสรรบ้านอย่างตอบโจทย์และตรงความต้องการค่ะ ทำไมถึงต้องจองกับเรา เคยเป็นไหมจะจองทีไรก็กลัวว่าจะไม่ได้บ้าน กลัวมิจฉาชีพ กลัวโดนโกง กลัวโดนหลอก ปัญหานี้จะหมดไปหากท่านมาใช้บริการกับเรา เพราะเรามีรีวิวจากลูกค้าจริง เครดิตการซื้อขายแน่นแน่นอน ขั้นตอนการจองมีวิธีง่ายๆเพียงดังนี้เท่านั้นค่ะ โดยท่านสามารถแจ้งวันที่เช็คอิน วันที่เช็คเอาท์ จำนวนผู้เข้าพัก หรือหากต้องการฟังก์ชันอื่นๆเกี่ยวกับทางบ้าน ก็สามารถแจ้งได้เลยค่ะ หลังจากแจ้งข้อมูลทางแอดมินจะดำเนินรายการ โดยส่งรูป ราคา ข้อมูลเกี่ยวกับทางบ้านที่ลูกค้าต้องการให้ค่ะ หลังจากลูกค้าได้เลือกบ้านแล้ว ทางแอดมินจะทำรายการสรุปยอดให้ทั้งหมด ก่อนการทำรายการโอนจอง กรุณาอ่านรายละเอียดที่แอดมินส่งไปให้อย่างครบถ้วน เพื่อที่ท่านและทางบ้านจะไม่ได้เสียผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย การจองมัดจำจะคิดยอดเป็น 60% หลังจากโอนเรียบร้อย ทางเราจะส่ง location ใบจองให้ลูกค้าเป็นหลักฐานเพื่อยืนยันการจองค่ะ